สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้แมคกี้ก็สิพามาเก็บบักเขือนะครับ บักเขืออยู่บ้านก็ดกหลายนะครับ หล่นถิ้มก็มีนะครับ แล้วก็แมงเจาะก็หลายนะครับ แล้วก็มีบักพริกนำนะครับ บักพริกนี่ก็เป็นคล้ายๆบักพริกขี้หนู แต่ว่ามันจะหน่วยใหญ่กว่าบักพริกขี้หนูนะครับ อยู่ต้นมันก็จะมักมีมดมีหยังไปเกาะนะครับ เป็นมดอิหยังว่าดาดคันๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผักปลังนะครับ ผักปัง เวลาไปนึ่งกินกับนึ่งปลานะครับ มันก็จะมีเมือกน้อยๆนะครับ สำหรับคนที่บ่เคยกินนะครับ ตัวนี้ก็ใบยี่หร่านะครับ ใบยี่หร่าก็ไปใส่ผัด ใส่หยอย ใส่พวกกับข้าวที่มันมี เอ่อ กลิ่นคาวๆฉุนๆนะครับ ผัดเผ็ดปลาไหลก็แซ่บนะครับ ผัดเผ็ดกบก็แซ่บ ส่วนนี้เป็นใบชิโซะ ใบโอบะ หรืองาขี้ม่อนอะไรประมาณนี้ครับ ไปกินกับย่างหมู พันย่างหมูที่เป็นสามชั้นกินกับกิมจินะครับ ตัวนี้รสชาติหอมครับ กินคล้ายๆแมงแคง ใบใบสะแงงแหน่จักหน่อยนะครับ แล้วก็มีต้นผักบุ้งนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นยอดกฐินนะครับ กำลังปลงงามๆเลยนะครับ เราก็ตัดไปขายคือกันนะครับ อันใดรอบบ้านที่พอเก็บขายได้เราก็เก็บขายนะครับ ได้เงินห้าบาทสิบบาทตื่มกันนะครับ ขายได้เงินก็ซื้อกับข้าว ซื้อของใช้ เติมน้ำมันรถนะครับ เบิดพอดีครับผม